早安，小蚂蚁。早安，早安，小蝴蝶。早安，小朋友。哦，早安，小朋友。早安，小蜜蜂。早安，早安，小黄鸟。早安，小朋友。哦，早安，小朋友。早安，小蜜蜂。早安，早安，小黄鸟。早安，小朋友。哦，早安，小朋友。
早上好，小朋友早ค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เด็กๆทุกคน สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีนักเรียนที่เขออายทุกคนเลยค่ะ欢迎参加欢乐学中文ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชั่วโมง เรียนภาษาจีนให้สนุกค่ะ ในวันนี้เราซึ่งจะพาเด็กๆไปเรียนรู้第二课第二课หน่วยการเรียนรู้ที่สองค่ะ小朋友准备好了吗พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้ว我们去上课吧ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เด็กๆ เรียนหนังสือ เรียนภาษาจีนให้สนุก欢乐学中文เล่มห้าขึ้นมาเรียบร้อยหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะ第二课坐车บทที่สองนั่งรถ คำศัพท์ในวันนี้เป็นคำศัพท์ที่เด็กๆเคยเรียนไปบ้างแล้ว ดังนั้นเรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนที่จะไปทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆออกเสียงตามเหล่าชื่อสองครั้งค่ะ หัวเชอ หัวเชอ รถไฟ 公车公车รถเมล์ 校车校车รถโรงเรียน 出租车出租车รถแท็กซี่ 面包车面包车รถตู้ เลี่ยนเลี่ยน发音ฝึกอ่านออกเสียงให้เก่งๆค่ะ 汽车汽车รถยนต์ 卡车卡车รถบรรทุก เด็กๆออกเสียงตามเหล่าชื่อค่ะ 汽车汽车รถยนต์ 卡车卡车รถบรรทุก 警车警车รถตำรวจ ตูตูเชอ ตูตูเชอ รถตุ๊กตุ๊ก เด็กๆออกเสียงตามเหล่าชื่อสองครั้งค่ะ จิ่งเชอ จิ่งเชอ รถตำรวจ ตูตูเชอ ตูตูเชอ รถตุ๊กตุ๊ก 摩托车摩托车รถมอเตอร์ไซค์ 救护车救护车รถพยาบาล เด็กๆออกเสียงตามเหล่าชื่อสองครั้งค่ะ 摩托车摩托车รถมอเตอร์ไซค์ 救护车救护车รถพยาบาล เสียเสีย汉字ขีดขีดเขียนเขียนอักษรจีนค่ะ ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนอักษรจีน ตามแบบที่มีให้ค่ะ ระหว่างที่เด็กๆฝึกเขียนอักษรจีนนั้น ให้เด็กๆออกเสียงคำศัพท์ไปด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีคำศัพท์อะไรบ้าง คำแรกเลยค่ะ กงเชอ กงเชอ รถเมล์ ต่อไปค่ะเสี่ยวเชอเสี่ยวเชอ รถโรงเรียน และชูจูเชอชูจูเชอรถแท็กซี่ค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เด็กๆฝึกเขียนอักษรจีน ให้เด็กๆกด stop หยุดวิดีโอก่อนได้เลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้ฝึกเขียนอักษรจีนไปแล้ว มีทั้งตัวที่ยากและตัวที่ง่ายใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เราไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ จั่วจั่วเรียนสี ลองทำแบบฝึกหัดดูค่ะ ในหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆตามหาอีกครึ่งหนึ่งของรถ จะมีรถอะไรบ้างนะ เด็กๆลองดูกันค่ะ คำแรกเลยค่ะ หัวเชอ หัวเชอ รถไฟ กงเชอ กงเชอ รถเมล์ เสี่ยวเชอ เสี่ยวเชอ รถโรงเรียน ชูจูเชอ ชูจูเชอ รถแท็กซี่ และเมี่ยนเปาเชอ เมี่ยนเปาเชอ รถตู้ค่ะ ค่ะ ในหน้านี้นะคะเด็กๆ จะอยู่หน้าที่ สิบห้า ค่ะ ให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่คำภาษาจีนกับภาพที่สัมพันธ์กัน เรามาดูกันเลยค่ะ รถคันแรก รถคันสีแดงๆ เด็กๆคิดว่าคือรถอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ กงเชอ กงเชอ รถเมล์ค่ะ เด็กๆลองตามหาอีกครึ่งหนึ่งของรถเมล์สิคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อ่า กงเชอ กงเชอ รถเมล์ค่ะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆ หลังจากที่เด็กๆ โยงเส้นเสร็จแล้ว เด็กๆ ตรวจสอบและออกเสียงคำศัพท์ไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะเด็กๆ ภาพที่สอง เด็กๆ คิดว่าคือรถอะไรคะ ใช่ค่ะ หัวเชอ หัวเชอ รถไฟค่ะ ค่ะ เด็กๆ ลองตามหาอีกครึ่งหนึ่งของรถไฟสิคะ อยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะ อ่า หัวเชอ หัวเชอ รถไฟค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ เด็กๆลองดูค่ะ รถคันสีเหลืองๆคือรถอะไรคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ 校车校车 รถโรงเรียนค่ะ ต่อไปเด็กๆลองหาอีกครึ่งหนึ่งของรถโรงเรียนสิคะ ว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย ใช่แล้วค่ะอ่า校车校车 รถโรงเรียนค่ะ ต่อไปค่ะเด็กๆ รถคันต่อไปคือรถอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เมี่ยนเปาเชอ เมี่ยนเปาเชอ แปลว่า รถตู้ แล้วเด็กๆรู้ไหมคะว่าอีกครึ่งหนึ่งของรถตู้อยู่ตรงไหนเอ่ย ไฟช้างหาวถูกต้องค่ะอ่าเด็กๆฝึกออกเสียงไปด้วยนะคะ เมี่ยนเปาเชอ เมี่ยนเปาเชอ รถตู้ค่ะ ค่ะเด็กๆ และภาพสุดท้ายเลย รถอะไรเอ่ยนะ ใช่แล้วค่ะ ชูจูเชอ ชูจูเชอ แปลว่ารถแท็กซี่ค่ะ อีกครึ่งหนึ่งของรถแท็กซี่อยู่ตรงไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพสุดท้ายเลย อ่า เด็กๆฝึกออกเสียงด้วยนะคะลูก ชูจูเชอ ชูจูเชอ แปลว่ารถแท็กซี่ค่ะ ค่ะเด็กๆ ออกเสียงตามหลงชื่อนะคะ หัวเชอ รถไฟ กงเชอ รถเมล์ เสี่ยวเชอ รถโรงเรียน ชูจูเชอ รถแท็กซี่ เมี่ยนเปาเชอ รถตู้ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้คำศัพท์ในหนังสือเรียนไป ในหนังสือเรียนของเรามีคำศัพท์ต่างๆมากมายให้เด็กๆได้ฝึกออกเสียงที่บ้านนะคะ และที่สำคัญเลย ในหนังสือเรียนมีคำอ่านคำศัพท์เป็นภาษาไทยให้เด็กๆได้ฝึกออกเสียงด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้เราชื่อไอ้ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ 再见ค่ะ
再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。再见，再见，再见，明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见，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 明天见，明天见，再见，再见，再见，明天再见。